กลับเข้าสู่ข่าวในช่วงที่สองของเช้าวันนี้ครับท่านผู้ฟังครับตามที่รัฐบาลกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อให้คนไทยทั้งชาติตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์และสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติติดตามคำปราศัยจากนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติครับ
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านครับ กับผมนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้มากล่าวคำปราศัยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเป็นประธานและทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทยร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้คนไทยรักษาและใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสมแสดงถึงพระปรีชาสามารถความสนพระราชหฤทัยและทรงห่วงใยในภาษาไทย รัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อให้คนไทยทั้งชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์และสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติประเทศต่างๆในโลกของเรามีภาษาพูดรวมกันกว่า เจ็ดพัน ภาษาแต่ในจำนวนดังกล่าวมีภาษาเขียนเพียงไม่ถึงร้อยละห้านับแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นเพื่อใช้เป็นตัวอักษรไทยเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เป็นเวลากว่า เจ็ดร้อย ปีทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่มีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตนเองอย่างสมบูรณ์ นับเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่งของคนไทยภาษาไทยมีวิวัฒนาการมาโดยลำดับแสดงถึงความเจริญงอกงามทางภูมิปัญญาและความสามารถในการใช้ภาษาไทยเป็นอาภรณ์แห่งปัญญาและเครื่องมือในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะและโอกาสต่างๆเนื่องในโอกาสที่วันภาษาไทยแห่งชาติเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งก็ผมขอเชิญชวนให้เด็กเยาวชนและประชาชนชาวไทยร่วมกันส่งเสริมการเรียนรู้และใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสมมีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทยและร่วมทำรงรักษาสืบสานภาษาไทยเพื่อสืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติตลอดไปสวัสดีครับ